ปิดแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาปิดแผลนะคะ หลังจากทำไขมันหน้านะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วลืมทำนะคะ
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหลังทำไขมันหน้านะคะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่มาลงให้หา
เรียบร้อยแล้ว สำหรับโปรไขมันหน้าตอนนี้นะคะ จะเริ่มต้นนะคะที่ 19,999 บาทนะคะ จะเป็นโปรนาโนปกตินะคะ ส่วนสเต็มเซลล์นะคะที่ 27,999 บาทนะคะ ส่วนใครที่กลัวโควิดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าของเรามีมาตรการป้องกันนะคะ
อ้าปากฉีดอ้าปากให้ ปิดปากก็ได้
เรียบร้อย ลูกค้านะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแก้มตอบนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าเนื่องจากไปดึงฟันมานะคะ ที่หน้าทำให้บริเวณที่แก้มนะคะ แก้มแบบก็จะหายไป มันค่อนข้างจะดึงแบบเขาเรียกว่าพอหมอดึงอะตรงยุบอะค่ะ ยุบมันก็จะค่อนข้างแก้มยุบลงไปเยอะเลยนะคะ แค่นี้นะคะ หลังทำทันทีสวยมากเลยนะคะ ปังมากเลยนะ ฉีดฟิลเลอร์ปากไปด้วยนะคะสำหรับเคสนี้ฉีดฟิลเลอร์ปากไปด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนทำนะคะ ปากจะค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กมากเลยนะสำหรับใครนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากทำไขมันหน้านะคะ จองโปรมาได้เลยนะคะ จอง 3,000 บาทนะคะ สามารถจองได้ถึงกรกฎานะคะ กรกฎาปี นี้เลยนะคะ สามารถจองมาได้ 6 เดือนนะคะ ของลูกค้าตอนแรกน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
42ค่ะ
42 อ๋อ ตอนแรกน้ำหนัก 42 นะคะ จะค่อนข้างผอมมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวเล็กนะคะ หลังทำนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ โดยการที่กินโปรตีนเยอะๆนะคะ พวกโปรตีนเชคนะคะ หรือว่า หาไม่ได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคาถูกที่สุดในการกินโปรตีนคือไข่ขาวต้มนะคะ กินวันละประมาณ 3-5 ฟองนะคะ จะช่วยให้ไขมันนะคะ ไม่ยุบตัวนะ หลังจากที่ทำไปมันจะลดลงประมาณ 40-60% นะคะ งด สัมผัสความร้อน เช่นไดร์เป่าผมร้อน หรือว่าการออกกำลังกาย เพราะว่าจะทำให้ไขมันนะคะ จะติดได้น้อยมากเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงบริเวณหน้าผากนะคะ หน้าผากนะคะ คุณหมอก็เติมให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เติมให้ทั่วหน้า เติมคางให้ด้วย แล้วก็ปากนะคะ เติมฟิลเลอร์ด้วยนะคะ 1 ซีซีนะคะ ถ้าใครอยากดูรูปก่อนทำนะคะ กดหัวใจให้หน่อยนะคะ กดหัวใจมาเป็นสายเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปก่อนทำกับรูปหลังทำทันทีนะคะ ใครยังไม่ได้กดนะคะ กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะ จะเอารูปก่อนทำกับรูปหลังทำให้ดูนะคะ สำหรับคิวตอนนี้นะคะ ยังพอมีคิวว่างอยู่นะคะ สามารถลงคิวได้อยู่นะคะ เดือนนี้นะคะ สามารถจองโปรได้เลยนะคะสำหรับคิวนะคะอุ้ยหัวใจเยอะมากเลย เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอารูปก่อนทำให้ดูนะคะลูกค้าใครได้ดูรูปก่อนทำต้องกดว้าวแน่นอนเลยนะคะ หลังทำนะคะ ห้ามออกกำลังกาย1เดือน งดการเดินนะคะ adventure เยอะๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไขมันน่ะ มันค่อนข้างจะยุบไปเยอะนะคะ หลังทำไขมันจะยุบไปประมาณ 40-60% นะคะ แล้วแต่การเผาผลาญของร่างกายด้วย เพราะว่าคนเรานะคะ ระบบการเผาผลาญจะไม่เท่ากันเนาะ ก็อาจจะมากน้อยด้วย เพราะฉะนั้นต้องกินโปรตีนเยอะๆนะคะ พวกไข่ขาวต้มให้ได้วันละสัก 3-4 ฟองเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรตีนเชคก็ได้นะคะ งด อาบน้ำด้วยน้ำอุ่นนะคะ งดอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นก่อนนะคะ ในช่วง1เดือนแรก ไขมันนะคะจะยุบลงตามน้ำหนักนะคะ ไขมันของเราจะยุบลงตามน้ำหนักนะคะ ให้กินเยอะๆหน่อยนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ห้ามกินยาลดความอ้วน ห้ามกินพวกคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไขมันนะยุบลงไปเยอะเลย ได้ดูรูปกระจกยังหลังทำ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูกระจกก่อนนะคะ เห็นไหมสวยมาก แบบว่าคนละคนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์คนละ1หัวใจนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำกับรูปหลังทำนะคะ อันนี้เติมทั่วหน้าเลยนะคะ ลูกค้าหนัก 42 นะคะ ได้ไขมันมาประมาณ 200 ซีซีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแต่ละคนทุกคนมีไขมันหมดนะคะ ถึงจะผอมก็มีไขมันอยู่นะคะ สามารถสนใจสอบถามได้นะคะ ถามโปรได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปก่อนทำแล้วนะคะ ขอหัวใจแบบเป็นสายๆเลยนะคะ ขอหัวใจเป็นสายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่จะเป็นรูปก่อนทำนะคะ นี่รูปก่อนทำนะคะ แล้วก็หลังทำนะคะ นี่หลังทำทันทีนะคะ อันนี้จะเป็นรูปก่อนทำนะคะ ตอนแรกนะคะจะมีปัญหาร่องตาลึกนะคะ แล้วก็จะมีปัญหานะคะร่องแก้มคางนะคะ จะดูแบบว่าดูกลมๆนะคะ แต่เนี่ยหลังจากที่ทำไปนะคะ หน้าผากนะคะ ดูมีละมุนขึ้น แล้วก็ตรงช่วงบริเวณขมับด้วยนะคะ แล้วก็ตรง คางนะคะ คุณหมอเติมคางให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นก่อนทำนะคะ อันนี้จะเป็นหลังทำทันทีนะคะ ส่วนปากนะคะดูแบบยกยิ้มมากนะคะ เพราะว่าเติมฟิลเลอร์ด้วยนะคะ ฟิลเลอร์1 cc นะคะ ช่วงแรกนะคะดูนะคะ อันนี้จะปากค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กมากเลยนะคะ อันนี้นะหลังทำนะคะ ก่อนทำหลังทำเปลี่ยนแปลงนะคะ ชัดเจนเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้จองนะคะ สามารถจองได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีคิวอยู่นะคะ เดือนนี้เรายังมีคิวอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ แอดมินได้ทุกคนเลยนะคะ หรือว่าถ้าตอบช้านะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ หน้าผากนะคะ นี่จะเป็นหน้าผาก แล้วก็อันนี้จะเป็นร่องแก้มนะคะ ขมับนะคะ เติมทั่วหน้าเลยนะคะ
So.
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ